สวัสดีครับ ทุกเช้าอ่ะพองามพ่อนะครับต้องสอนน้องจังไปโรงเรียน ก็จะมาทำงานที่現場ค่ะ ทุก現場ต้องมีเตรียม現場事務所เพราะว่างานของพ่อแว่นอ่ะเกี่ยวกับของก่อสร้างที่อะไรนะ อ่าทำถนนหรือ เอ่อขุดดินอืม <coughs> งาน ของจังหวัดมากกว่านะครับ ของจังหวัดอิบารากิ งานอยู่ก็เลยต้องทำเอกสารมีเข้มงวดมากนะครับ เอ่อช่วงเช้าอ่ะก็เมื่อวานเอกสารทำก่อนแล้วก็จะไปหา現場 เอ่อแล้วก็จะถ่ายรูปเอ่อแล้วก็สั่งวัตถุดิบอะไร หลายอย่างนะครับ แล้วก็จะมาอีกแล้วก็ทำเอกสารนะครับ ข้างในออฟฟิศก็แบบนี้ค่ะ ตอนนี้ คนที่ทำเอกสารอ่ะทำคนเดียว เรียกส่วนมากอ่ะ ใช้ที่นี่อ่ะเป็นคนเดียวนะครับ ถ้ามีเจ้าหน้าที่มาอาจจะคุยกันหรือเช็คงานก็มาที่นี่นะครับ เอาเองก็ต้องเตรียมเอกสารที่อะไรบ้างต้องเตรียมก่อน แล้วก็ทำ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 ใส่ทุกอย่าง อืมมาเข้าออฟฟิศเช้าเช้า ต้องทำของถ่ายรูปของเมื่อวานแล้วก็วัดขนาดที่現場มานะครับ ต้องอะไรทำ Data หรือเอกสารทำได้ยังนะครับ อืมต้องคำนวณสามารถคำนวณตัวเลขมากกว่าค่ะงานอะ เหนื่อยเหนื่อยก็ของสนุกสนุกคือนี่ ไงยังก็กลับบ้านไม่ได้ ต้องกินอันนี้นะครับ นี่ก็อร่อย มีไมโครเวฟด้วย อืม ความสุขนะครับอันนี้ อ๋อลืม มีแบบนี้ครับมีโอชะมีกาแฟ นี่ก็มีค่ะ ถือกาแฟครับอันนี้ทำให้ร้อนๆได้นะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวจะหนาวแล้ว ต้องต้องการนี้ แล้วก็เกมบะที่อะไรพักผ่อนอ่ะต้องเอาไปให้ เอาไปให้น้ำร้อนอ่ะให้พนักงานครับ ในออฟฟิศมีอินเทอร์เน็ตด้วย อินเทอร์เน็ตก็ใช้อันนี้ก็ mobile Wi-Fi อันนี้ก็เช่ามาของจากบริษัท อืม ค่าใช้จ่ายประมาณเดือนหนึ่งหนึ่งหมื่นเยนนะครับ อืม อันนี้สะดวกถ้าเสาร์อาทิตย์เอาไปอืมใช้ข้างนอกบ้านก็ได้ครับ อืมใช้สมองมากๆเหนื่อยก็พักผ่อนนะครับ ทีนี้ใครๆก็ไม่ว่า กินกาแฟหวานๆแล้วก็ของกินขนมหวานๆนะครับ นี่คือวางเวลาความสุขนะครับ สวัสดีครับที่นี่คืองานที่ผมพอเว้นทำอยู่นะครับ อันเนี้ยที่ห้องพักของ พนักงานนะครับ ไม่มีไฟฟ้าที่นี่ ต้องเข้าไปเครื่องจักรเข้าไปหน้าคุยใส่อะไรนะเหล็กเหล็กไม้เยอะๆอันนี้ แผ่นหนึ่งความยาวหกเมตรแล้วก็กว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร ประมาณ หนึ่งจุดหก ตันนะครับ อันเนี้ยข้างเกินก็ต้องระวังด้วยนะครับของขโมยเยอะๆอันเนี้ย ขายได้ดีด้วย <laughs> ข้างเกินขโมยบ่อยๆนะครับต้องมีเครื่องจักรต้องทับอันนี้ไม่ให้เข้า นะครับ งานตอนนี้อันนี้คือใส่อันใหม่ ตอนนี้เก่าๆอ่ะออกไปแล้วก็ใส่ ใส่อะไรนะใส่ ใส่อันใหม่นะครับ ตอนนี้เกออกอยู่นะครับ ปัจจุบันนี้ต้องเกออกอันนี้เพื่อคนทำเกษตรนะครับ เกษตรต้นต้นน้ำอ่ะน้ำที่เกษตรอ่ะ ฝนตก แล้วก็ไหลจากหน้าต้องเข้าไปกรองนี้นะครับแล้วก็ลงไปที่ข้างหลังสุดท้าย จะมี ตึกใหญ่ๆข้างในจะมีปั๊มใหญ่ๆนะครับแล้วก็ดูดน้ำให้ที่แม่น้ำด้วยนะครับ อันนี้รับมางามประมาณสามร้อยกว่าเมตรนะครับ อืมส่วนมากอะมีงาม ต้องภายในหกเดือน เดือนสามอะเดือนสามคือของ งบประมาณ ทุกเทศบาลทุกจังหวัดแล้วก็ของกระทรวงด้วยนะครับ พอดีเดือนสามอะมีถนนที่ซ่อมอะไรก็เยอะๆเยอะมากๆนะครับ งบประมาณต้องใช้หมดถ้าไม่ใช้หมดอะปีหน้าจะก่อไม่ได้นะครับ พอดีงานก่อสร้างส่วนมากของเกี่ยวกับรัฐบาลหรือเทศบาลทุกอย่าง ต้องภายในเดือนสามมากมากๆนะครับ เดือนสามอาจจะทำถนนหาคนที่ทำยากนะครับ อืม อืมงานก่อสร้างก็คนหนุ่มๆสาวๆไม่ค่อยมานะครับนี้ เพราะว่าคนที่ดูดบุหรี่ก็เยอะ ผู้ที่ทำงานก็อายุมากๆ ก็เลยอาจจะหนุ่มๆไปทำงานที่โรงงานหรือเซเว่นอะไรดีกว่า ปลอดภัยด้วย ถ้างานแบบนี้ต้องใช้เครื่องจักรมีเสียงด้วยนะครับ ต้องความปลอดภัยอ่ะ อืมสำคัญที่สุด งานอาชีพนี้หนุ่มๆไม่มาคือสาเหตุหนึ่ง วันหยุด อืมวันหยุดน้อยนะครับเพราะว่างานอาชีพนี้ ส่วนมากวันเสาร์ก็ทำงาน แต่ว่าพ่ออืมหยุด แต่พนักงานต้องทำงานนะครับ อืม ขอ อืมงานก่อสร้างก็มีสองประเภทอันนี้เรียกว่าโดบก เกี่ยวกับต้องขุดดินแล้วก็ใช้อะไร คอนกรีต ซีเมนต์หรือถนนอะไรใหม่ๆหรือแล้วก็เป็นท่อน้ำแล้วก็ท่อน้ำอะไรนะท่อน้ำขี้กับเยี่ยวนะครับ อันนั้นก็ทำด้วย อันนี้ก็ประเภทหนึ่งอีกอันนึงคือเคนจิกอันนี้เกี่ยวกับบ้านนะครับ อันนี้จะมี รายละเอียดกว่าอาชีพนี้อีกนะครับ งานนี้แต่ละที่ก็อืมไม่เหมือนกันนะครับอะไรอะไรก็ต้องวัดขนาด แล้วก็ต้องแยกออกแล้วก็สร้างอะไรที่ structure ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีปัญหาคือไฟฟ้าไฟฟ้า ตั้งแต่พายุใหญ่ๆมาอืมขออนุญาตต้องใช้เวลานานๆนะครับก็เลยต้องใช้ generator อะไร เพิ่มค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นนะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับต้องขับรถอันนี้เอ่อเรียกว่าบัคฮอ อันนี้ก็ต้องไป เอ่อ ฝึกงานที่ฮิตาชิหรือโคมัสึประมาณเจ็ดวันนะครับก็จะได้ใครๆก็ได้ใช้ได้เครื่องจักรนะครับถ้าไม่มีอันถ้าไม่ไปที่โรงเรียน อันนี้ห้ามนะครับไม่มีอะไรนะใครๆใบขับขี่ ต้องมีก่อน ถ้าไม่มีอ่ะคนที่มาเจ้าหน้าที่มาตรวจหรือของกระทรวงของเกี่ยวกับทำงาน แล้วก็โดนนะครับ ที่ญี่ปุ่นอ่ะเกี่ยวกับก่อสร้างแค่ใส่อะไรนะใส่ชวดไวยางอ่ะอันนั้นก็ต้องมีไปฝึกงานด้วยนะครับแล้วก็ต้องมีอะไรอะไรก็ต้องมีอนุศาสนียบัตรทุกอย่าง ต้องไปน้อยก็หนึ่งวันหรือสองสามวันต้องไปฝึกงานนะครับก็จะได้ทำได้งาน แต่ละอย่างอ่ะ ต้องเยี่ยมก่อนถ้าไม่มีทำก็ตอนเนี้ย ผิดกฎหมายแล้วนะครับ อืมต้องสร้างเมืองแบบนี้นะครับ ตอนนี้ งานที่ทำอยู่ แบบนี้นะครับ ต้องปิดใน ท่อนะครับ แล้วก็จะน้ำออกแล้วก็ต้องแก้ออกทุกอย่างนะครับ อาชีพที่พ่อแว่นต้องทำเกมบาไดดีนี้คือของผู้ควบคุมของเกมบานะครับ อันนี้ก็ต้องไปสอบด้วยต้องมีประสบการณ์อาชีพนี้สี่ปีครึ่งก็จะได้มีสิทธิ์ไปสอบได้ สอบก็ต้องปีละครั้งหนึ่งอันนี้ก็ต้องเรียนด้วยนะครับ น่าจะสักสามเดือนอ่ะตั้งใจเรียนก็ ผมคิดว่าใครก็ผ่านได้ แต่ว่าบางคนไม่ชอบเรียน สอบสิบครั้งก็ไม่ผ่านก็มี เอ่อ พูดถึงยากครับคนที่ไม่ชอบเรียนอ่ะ ก็ทำเกี่ยวกับของกรรมกรนะครับ